วันนี้ ผมจะมาวาดรูปนะครับ ก็ไปกันต่อเลยอุ้ย ผม เคยกดผิดแต่ผมจะดูอันนี้ก่อนก็ได้นะ ผมมันเป็นเรื่องของผมแต่ผมไม่ดู ก็ไปกันต่อเลยครับ อันนี้ผมไม่ อ่านว่าอะไรนะ โดต้าอะไรสักอย่างนะผมมีนะแอนิเมชันแต่ผมก็ไม่ใช้ เขาไปได้ Paint เลยไม่ใช่ Paint 3D นะครับ ก็เข้าไป Paint 3D ผมลืมบอกอะไรไปนะมันจะมี คลิปของเพื่อนผมอยู่นะ แล้วผมไป คลิปของเพื่อนผม อันใหม่นะ คลิปนี้แหละนี่คลิปนี้นะ2025นะครับ โหลดเสร็จหรือยังนะดาวน์โหลดอัปเดตโอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอัปเดตโอ้ my god เราจะไม่นี่ เราจะไม่เอาไอ Paint 3D แล้วเราเข้าอันอื่น โอ้ยไม่ใช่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 เฮ้ยกดผิด ไปต่อ ที่ Paint ปกติ นี่ Paint ปกติไม่ต้องโหลดอะไรนะ ผมก็ว่า ผมว่ารูปในคอมไม่ค่อยสวยนะ ทำไมมันหน้าคล้ายกับรัสซี่ แมนเลยวะ ว่าในคอมไม่ค่อยสวยนะ คุณก็น่าจะเห็นโปรคลิปอันเก่าของผมนะ ที่ผมวาดรูปไปนะ ครับ นะ โปรไฟล์อันเก่าของผมผมก็วาดรูปนะ วันดีคืนดีผมอาจจะเปลี่ยนอันนี้มาเป็นโลโก้ช่องผมเลยก็ได้นะ ขาใหญ่ อันนี้ คลิปนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะไม่มีเสียงเพลง ตู้ โกดีกว่า เอ้ยเส้นเล็กจัง นะ วาดโลกนะ ไปต่อเลยนะ นี่ อุ้ย เห็นนะอันนี้ มันไม่ระบายสี จริงๆแล้วผมว่าสวยกว่านี้นะครับเนี่ย แต่ในคอมเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเก่ง ขอทำอะไรหน่อย ไม่รู้จะบินหรือเปล่าผมจะลองทำดู ก็ อีกคลิปหนึ่งผมก็อาจจะเล่น Letting Go นะ มันก็เป็นแบบใน Roblox นะ ผมอาจจะเล่นนะอาจจะนะ ก็ผมมีอีกอย่างจะบอกนะก็คือที่โรงเรียนน่ะ คือมีเพื่อนผมคนนึงน่ะวันนี้จะมาแชร์เพื่อนกันก็คือมีเพื่อนคนนึงเนี่ยเขาออกจากกลุ่มนะเพราะเขาบอกมันช้าเกินไปมันช้าเกินไปอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้บอกแล้วเขานะ เราจะมาวาดรูปกันต่อเลยนะ เราผมจะไม่ทำ flashback นะ ถ้าผมทำ flashback เนี่ย ผมทำไม่เป็นผมบอกเลยผมทำ flashback ไม่เป็น แล้วผมจะ ลองอะไรเนี่ย ผมจะลองทำท่าไอซูริวอันติท่าสุดท้ายนะ ไอท่าที่มันเตะ ผมจะลองทำอันนั้นดูเป็นแบบ flashback นะ flashback นั่นมัน ภาพย้อนอดีตเลย back flash ผมไม่รู้ว่า back flash มัน เรียกถูกหรือเปล่า มาจากยูสุไคเซน อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะ เข้าไปเลย นี่แบบนี้แล้วก็โยงเส้นมา ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าในคอมมัน สีแบบ ได้เลย สีในการทำแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าซูริโอก็เป็นแบบนี้นะ ก็ อันนี้มันน่าจะไม่เกี่ยวนะผมเฉยๆนะ อ๋อ มันมีอันนั้นด้วย นะ มันมีแบบนี้ด้วยนะ ก็มีแบบนี้ นี่นะ ผมเพิ่งรู้ว่าผมวาดแฟลชแบ็ค และ back flash ผมจะเรียกว่า back flash แล้วกันนะผมเพิ่งรู้ว่าผมทำ back flash ได้นะ อ๋อ ทำ back flash อ๋อ ก็แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า